เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัดสเปคคอมสำหรับเล่นเกมในงบ 40,000 บาทแบบเน้นแรงกันนะครับ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ จะใช้เป็น Ryzen 5 นะครับ 3600 นะครับ สาเหตุที่ใช้ตัวนี้นะครับ เนื่องจากอย่างที่ผมบอกนะครับในคลิปที่แล้วนะครับว่าเอาจริงๆแล้วคุณไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ i7 หรือ Ryzen 7 เลยนะครับ คุณสามารถใช้ Ryzen 5 3600 เองก็สามารถจบได้เลยนะครับ ถ้าคุณแค่เล่นเกมนะครับ คือ CPU ตัวนี้เนี่ยมันก็แรงมากในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งมันสามารถจบได้ทุกด้านนะครับ มันแรงครอบคลุมอยู่นะครับ คือสำหรับเล่นเกมเนี่ยมันเหลือเฟือมากๆนะครับ คุณจะสามารถปรับสุด 4K ได้ด้วยเจ้าตัวนี้ไปอีกหลายปีเลยทีเดียวนะครับ เผลอๆอาจจะใช้จนพังก่อนเลยก็ได้ แต่ถ้าว่างๆคุณอยากสตรีมขึ้นมา คุณก็สามารถสตรีมได้นะครับ ถ้าคุณอยากทำงานทั่วไปอย่างเงี้ยคุณก็ทำได้ จะตัดต่อ render งานกราฟิกต่างๆ ตัวนี้สามารถทำได้หมดนะครับ เพราะว่าแรง CPU มันเหลือล้นมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าคุณขยับเป็นเจ้า Ryzen 7 หรือว่า i7 เนี่ย frame rate ที่ได้ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 5-10% นะครับ แล้วแต่เกมนะครับ ซึ่งมันไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ในระดับเล่นเกมเนี่ย แต่ว่าราคาเนี่ยต่างกันครึ่งๆนะครับ ถ้าเป็น i7 เนี่ย 1070K จะราคาหมื่นต้นๆนะครับ หมื่นต้นๆนะครับ พวก KF กับ KA นะครับ ประมาณหมื่นต้นๆ ถึงเกือบๆกลางๆนะครับ ถ้ารวม cooler ก็กลางๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคุณก็ไม่ต้องซื้อ cooler เพิ่มเลยนะครับ เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยช่วยประหยัดงบไปได้อีกเยอะเลยนะครับ ราคาแค่1ใน 3 ของ Intel เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่า frame rate ก็จะด้อยกว่าลงมานิดนึงนะครับ แต่จริงๆมันก็ frame rate มันจะน้อยกว่าอยู่ตลอดนะครับ ต่อให้คุณใช้ Ryzen 7 Ryzen 9 อะไรเงี้ย frame rate ส่วนใหญ่ก็จะต่ำกว่านิดนึงนะครับเสมอ แต่ว่ามันก็เล่นได้ลื่นเหมือนกันนะครับ และที่สำคัญคือมันประหยัดงบไปเยอะมากๆ ถ้าคุณแค่สตรีมเกมบ้างบ้างแบบไม่ได้ซีเรียสหรือว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย ก็จัดตัวนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณเน้นงานเนี่ยก็แนะนำให้ไปดูคลิป 45,000 ที่เพิ่งลงไปล่าสุดนะครับ ก่อนคลิปนี้ก็จะเป็น Ryzen 7 นะครับ ก็จะแรงกว่าระดับหนึ่งในด้านงานเลยนะครับ ก็ประมาณถ้าบางโปรแกรมนะครับอาจจะได้ถึง 30-40% เลยทีเดียวนะครับ แต่รวมๆก็ประมาณขั้นหนึ่งนะครับ ประมาณ 15-20% อะไรประมาณนี้ไม่มากนะครับ จาก 6 core ไป 8 core นะครับ แต่สำหรับเล่นเกมโดยรวมคือตัวนี้เนี่ยสามารถจบได้เลยนะครับ มันคือทุกอย่างแล้วอะนะครับ ส่วนเมนบอร์ดนะครับก็แนะนำ B450 ธรรมดานะครับ ในคลิปนี้ผมจะเน้นให้ราคาเนี่ยมันน้อยที่สุดแต่ว่าแรงที่สุดนะครับ ซึ่งเมนบอร์ดมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ frame rate อะไรพวกนี้นะครับ มันอยู่ที่พวกการรองรับฟังก์ชันต่างๆนะครับ ซึ่ง B450 เนี่ยผมมองว่าโอเคเลย มันครบนะครับ มันครบเลยนะครับ ดังนั้นแล้วเจ้าตัวนี้เองก็สามารถใช้ได้นะครับ ชิวๆเลยนะครับ แต่ถ้าคุณอยากเผื่ออนาคตสักหน่อยก็ B550 หรือไม่ก็ X570 นะครับ แต่ถ้าอยากได้ PCIe Gen 4 ทั้งชุดก็ X570 เท่านั้นนะครับในตอนนี้นะครับ แล้วก็มันจะดีกว่านะครับ ตรงที่ว่า ใน gen หน้าๆเนี่ยมันอาจจะรองรับได้มากกว่านะครับ คือจริงๆมันก็เป็นซ็อกเก็ตเดียวกันนะผมเดาว่าเดี๋ยวมันก็มีเฟิร์มแวร์มาให้อัปเดตกันใช้กันได้นะครับ แต่ว่าเผื่อไว้นะครับ คุณจะได้ไม่ต้องลุ้นนะครับ เพราะจริงๆ คนที่ใช้พวก A320 B350 อะไรเงี้ย ตอน Gen 3 Gen 4 จะออกก็ลุ้นกันแทบตายเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะรองรับหรือเปล่านะครับ ถ้าคุณซื้อบอร์ดพวกนี้เนี่ยก็มั่นใจได้เลย ยกเว้นแต่ว่าเขาจะเปลี่ยนไปใช้ AM5 ซึ่งก็อีกสักพักหนึ่งกว่าจะเอามาใช้นะครับ อาจจะ Gen 6 เลยก็ได้นะครับ ไม่แน่ใจว่า Gen 5 จะใช้หรือเปล่านะ ส่วนการ์ดจอนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็จะใช้เหมือนกับคลิปที่แล้วนะครับ นั่นก็คือ RTX 3080 นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ตามเรื่อง RTX 3000 เนี่ย ก็เจ้าตัวนี้เนี่ยแรงกว่า 2080 Ti อีกนะครับ แรงกว่าระดับหนึ่งเลยนะครับ 20-30%เลยนะครับ ซึ่งก็จะแรงกว่ามากนะครับ และเจ้าพวก RTX 3000 เนี่ยก็จะกินไฟมากกว่าระดับหนึ่งเลยนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ย 3080 ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 300 ต้นๆนะครับ ตามปกติแล้วจะกินที่ 320 นะครับ แต่ถ้าบางตัวมีไฟหรือมัน overclock ขึ้นมาอีกหน่อยเนี่ย ก็อาจจะกินเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็รวมๆก็คือ เอา power supply ตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ สัก 750 850 อะไรประมาณนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนกับพวก 2070 Super 2080 ที่มันไม่ค่อยกินไฟเท่าไหร่ สามารถใช้ตัว 700 600 ได้สบายๆ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ มันกินไฟเพิ่มขึ้นมาอย่างมากเลยทีเดียว แต่ก็มี core ให้ถึง 8,000 core เลยนะครับ ประสิทธิภาพเลยสูงกว่ามากๆนะครับ และผมมองว่าค่าไฟก็คุ้มอยู่นะครับ ถ้าเทียบกับความแรงที่ได้ใช้นะครับ ส่วนแรมเนี่ยก็จะแนะนำเป็น 16 กิกนะครับ 8x2 bus 3,200 นะครับ ในที่นี้ก็เลือกเป็น Corsair Vengeance นะครับ แต่ว่าบอกก่อนนะครับ ถ้าคุณเน้นปรับสุด 4K เนี่ย บางเกมนะครับ แรมมันกินเกิน 16 แน่นอนนะครับ 16 จะไม่พออีกต่อไป คุณก็ต้องใช้สัก 24 กิกนะครับ ต่ำๆ หรืออาจจะ 32 กิกก็ได้นะครับ เผื่อไว้ยาวๆ เพราะว่าเกมสมัยใหม่นะครับ พวกกินสเปคทั้งหลาย พวกเกมระดับ 3A นะครับ เวลาปรับจาก Full HD เป็น 4K เนี่ย มันกินแรมเพิ่มขึ้น บางทีก็อาจจะ 2-3 เท่าเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นแล้วแรมมันก็จะอยู่ในช่วงปัจจุบันเนี่ย มันจะกินช่วงประมาณ 18 ถึง 20 กิกนะครับ ได้นะครับ ในสำหรับพวกเกม Open World ต่างๆ ที่มันกินสเปคหนักมากๆนะครับ ดังนั้นแล้วก็แนะนำสำหรับ 4K นะครับ ก็ปรับเป็น 32 กิกหรือ 24 กิกซะนะครับ แต่สำหรับใครที่เอาแค่ 2K หรือว่า Full HD เนี่ย ปรับสุดเจ้าแรม 16 กิกเนี่ย ยังพอถูดูไถไปได้ สบายๆ อยู่อีกน่าจะ 2-3 ปีเลยนะครับ ต่ำๆนะครับ ดังนั้นแล้วก็ยังใช้ 16 กิกได้นะครับ ส่วน SSD นะครับ SSD ก็เน้นสุดไปเลยนะครับ WD Black SN 750 นะครับ 250 กิกนะครับ แต่ในสำหรับใครที่เลือกเป็น B550 หรือว่า X570 เนี่ย ถ้าคุณเอาบอร์ดที่มันมีสล็อต M2 2 ช่องนะ อีกสัก 2-3 ปีคุณค่อยอัพ SSD PCIe Gen 4 ก็ได้นะครับ ตัวที่เร็วสัก 7-8 กิกต่อวิอะไรเงี้ย ก็จะเร็วกว่า Gen 3 2 เท่าเลยนะครับ และมันดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังแพงอยู่นะครับ ต่ำๆก็ 4-5 พันเลยนะครับ ดังนั้นแล้วก็อีกสัก 2-3 ปีนะครับ ราคาจะได้ถูกๆลงมาหน่อยนะครับ จะได้พอๆกับพวกนี้ นะครับเพราะว่าเจ้าพวกนี้เนี่ยปีที่แล้วก็ราคามากกว่านี้เกือบๆ2เท่าเลยเหมือนกันนะครับแค่ปีเดียวก็หายไม่ได้ขนาดนี้เลยดังนั้นแล้วถ้าเป็นพวก SSD Next Gen ตอนนี้เนี่ยมันก็ยังแพงอยู่แต่ว่าอีกสักปี2ปีมันก็ถูกแล้วแหละนะครับ 2-3 ปีคงแบบซื้อได้แบบไม่เสียดายตังค์เลยแหละนะครับแต่แล้วก็รอสักหน่อยจะดีกว่านะครับเดี๋ยวหลังหักส่วน power supply นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าต้องการใช้ตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับในที่นี้ก็โอเคเกือบหมดนะครับก็แนะนำเป็น Silverstone นะครับ 750B นะครับหรือจะใช้เป็น Silverstone Gold แบบคลิปที่แล้วก็ได้เช่นกันนะครับหรือจะเอาเป็น Thermaltake ตัวนี้ก็ได้นะครับตัวนี้ก็ได้นะครับ Silverstone Strider Gold ตัวนี้เลยก็ได้นะครับก็จะ ราคาระดับเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ 700-800 แต่ว่าก็ดีขึ้นมาอีกเยอะเหมือนกันนะครับเคสก็ดูความยาวความกว้างดีๆนะครับเพราะว่าการ์ดจอตัวนี้เนี่ยมันใหญ่และยาวมากนะครับพวก RTX 3080 3090 เนี่ยขนาดจะเพิ่มขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับถ้าเทียบกับการ์ดจอ gaming รุ่นกลางๆตัวก่อนไซส์มันจะยาวขึ้นมากนะครับดังนั้นแล้วก็วัดความยาวของการ์ดจอกับความยาวของพื้นที่ในเคสให้ดีๆนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยถ้าคุณสังเกตนะครับเคสบางเคสจะหายไปจากหน้าจอให้กดซื้อเพราะว่าเคสมันเล็กไปนั่นเองนะครับหมายความว่าในนี้เนี่ยคุณสามารถกดได้หมดนะถ้าทีมงานเขาไม่ได้ขาดตกบกพร่องข้อมูลของตัวไหนนะครับก็สามารถกดได้หมดเลยนะครับมาดูทางด้านผล test กันเลยดีกว่านะครับซึ่งผมมีผล test ไว้ให้2ชุดด้วยกันนะครับซึ่งจะเป็นชุด Full HD กับชุด 4K นะครับมาเริ่มกันที่ชุด Full HD กันก่อนเลยนะครับ Assassin's Creed Odyssey นะครับปรับสุด Full HD ได้124 เฟรม Red Dead Redemption 2 นะครับปรับสุด Full HD ได้105 เฟรม GTA 5 นะครับปรับสุด Full HD ได้213 เฟรม Battlefield 5 นะครับปรับสุด Full HD ได้240 เฟรม Fortnite นะครับปรับสุด Full HD ได้236 เฟรม Metro Exodus นะครับปรับสุด Full HD ได้124 เฟรมและ Call of Duty นะครับ Modern Warfare ปรับสุด Full HD ได้274 เฟรมเลยทีเดียวนะครับซึ่งถือว่า สุดยอดมากนะครับแต่200 เฟรมกันหลายเกมเลยนะครับซึ่งแต่ละเกมก็ค่อนข้างจะ Open World ด้วยนะครับยังแต่200 เฟรมได้นะครับเรียกได้ว่าความแรงเนี่ยจัดจ้านจริงๆนะครับสำหรับเจ้า Ryzen 5 กับ 3080 ตัวนี้นะครับและมาดูทางด้าน 4K กันเลยนะครับ Assassin's Creed Odyssey นะครับปรับสุด 4K อยู่ที่ 67 เฟรม Red Dead Redemption 2 ปรับสุด 4K อยู่ที่ 55 เฟรม GTA 5 ปรับสุด 4K อยู่ที่ 78 เฟรม Battlefield 5 ปรับสุด 4K อยู่ที่ 105 เฟรม Fortnite ปรับสุด 4K อยู่ที่ 84 เฟรม Metro Exodus นะครับปรับสุด 4K อยู่ที่ 61 เฟรมและ Call of Duty Modern Warfare ปรับสุด 4K อยู่ที่ 117 เฟรมนะครับก็ชี้แจงก่อนนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับคือในผล test เนี่ยเรียกได้ว่าปรับสุดนะครับ MSAA HBAO อะไรพวกนี้เนี่ยเอาหมดนะครับเรียกได้ว่าเต็มที่มากๆซึ่งบางตัวเนี่ยแค่คุณปรับเพิ่มเนี่ยแค่กดเพิ่มเฉยๆเนี่ยถึง texture จะสุดอยู่แล้วก็ตามนะครับมันก็จะกินสเปคเพิ่มขึ้น เรียกได้ว่าบางทีอาจจะหลายเท่าเลยทีเดียวนะครับนั่นเป็นสาเหตุที่ frame rate จะตกขนาดนี้นะครับซึ่งเรียกได้ว่าผล test ที่ผมเอามา test เนี่ยมัน extreme มากๆนะครับในการเล่นจริงเนี่ยก็จะแนะนำให้ปรับแค่พวก texture เนี่ยปรับสุดนะครับแล้วก็อย่างอื่นเนี่ยก็เอาแค่แบบเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะบางตัวอย่างปรับเพิ่มขึ้นไปมากเนี่ยมันอาจจะกินสเปคอย่างมหาศาลแต่ว่าภาพที่คุณเห็นเนี่ยคุณอาจจะแยกความต่างไม่ออกด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ามันจะมีผลกับ frame rate มากนะดังนั้นแล้วก็แนะนำให้เน้น texture ไว้ก่อนนะครับเอา texture เป็นหลักนะครับแค่นี้ก็สามารถเล่นได้ลื่นๆแล้วนะครับในพวกระดับ Ultra 4K ธรรมดาก็สามารถเล่นได้เป็น100 เฟรมแล้วแหละนะครับดังนั้นแล้วก็ถ้าใครที่ซื้อจอนะครับก็แน่นอนนะครับจอ 4K 144 Hz หรือ 120 Hz แน่นอนนะครับหรือถ้าเป็นสายเน้น frame rate นะครับก็จอ 240 Hz หรือ 280 Hz โลดเลยนะครับถ้าสังเกตนะครับ frame rate นี้เรียกได้ว่าพุ่งเป็นน้ำเลยทีเดียวนะครับสเปคนี้แรงจัดๆนะครับแล้วก็สำหรับด้านเล่นเกมเนี่ยสเปคนี้ก็เทียบเท่ากับสเปค 45,000 คลิปที่ได้ลงผ่านมานั่นเองนะครับแต่ว่าในชุดนี้เนี่ยประสิทธิภาพด้านการทำงานเนี่ยด้าน Workstation ต่างๆเนี่ยก็จะลดลงมานิดหน่อยนะครับเนื่องจากลดความแรงของ CPU ลงนะครับแต่ว่าในด้าน frame rate แล้วแทบจะไม่ต่างเลยนะครับดังนั้นแล้วก็แนะนำว่าสำหรับใครที่แค่เล่นเกมเนี่ยชุดนี้คือชุดที่สามารถจบได้เลยนะครับสามารถจบได้เลยจริงๆนะครับการ์ดจอจะอัพไปมากกว่านี้ก็ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับเพราะว่า 3090 เนี่ยราคากระโดดมากนะครับแต่ว่าความแรงก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมามากนะครับแค่ประมาณ 15% เท่านั้นเองนะครับเท่าที่ได้ยินมานะครับก็รอผล test อีกทีหนึ่งแล้วกันเนอะนะครับส่วน CPU เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นตัวไหนก็แทบจะไม่แตกต่างแล้วล่ะนะครับเพราะว่าในระดับนี้เนี่ยมันชิลหมดนะครับมันชิลหมดสำหรับเกมเนี่ยคือเรียกได้ว่าสำหรับเกมนี่คือเหมือนขนมเลยนะครับ ตัวนี้เอามาทำงานหนักๆยังได้ด้วยซ้ำนะครับ stream ด้วยก็ยังได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ sub แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ